สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างหนัก แต่ก็น่าสนใจมากๆนะคะ คือเหตุการณ์ 991 เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2001 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโลกจริง
ใช่ค่ะ แล้วเอกสารที่เรามีวันนี้ 991 ทฤษฎีและการวิเคราะห์ มันพาเราไปดู 2 เรื่องเล่าหลักๆ ที่แบบว่าขัดแย้งกันเลยนะคะ
ๆ ครับผม เอกสารนี้พยายามจะนำเสนอทั้งสองมุมมองนะฮะ ทั้งเรื่องเล่าที่เป็นทางการจากฝั่งรัฐบาลสหรัฐ และก็ข้อกล่าวอ้างหลักๆ จากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า ขบวนการแสวงหาความจริง 991 หรือ 9/11 Truth Movement ครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มจากฝั่งที่เป็นทางการก่อนเลยไหมคะ ว่าเขาสรุปเหตุการณ์นี้ไว้อย่างไรบ้าง
ได้ครับ ก็คือคณะกรรมการ 991 เนี่ยสรุปค่อนข้างชัดเจนว่า ผู้ก่อเหตุคือกลุ่มอัลกออิดาที่นำโดยอุซามาบินลาดิน
อันนี้คือที่เรารับทราบกันทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือรายงานไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลซะทีเดียวนะครับ เขาวิจารณ์ค่อนข้างแรงเลยว่ามีความล้มเหลวหลายอย่าง โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวในด้านจินตนาการ
หมายถึงยังไงคะ ความล้มเหลวในจินตนาการ
คือหน่วยข่าวกรองต่างๆนะครับ มีข้อมูลมีสัญญาณเตือนอยู่แล้ว แต่เหมือนกับว่าเชื่อมโยงภาพรวมไม่ได้ หรือว่าการแบ่งปันข้อมูล ระหว่างหน่วยงานมันมีปัญหาไม่ทันการนะครับ
โอ้ค่ะ ปัญหาคลาสสิกขององค์กรใหญ่ ๆ เลยนะคะ เรื่องข้อมูลเนี่ย แล้วเรื่องตัวอาคารล่ะคะ ตึก World Trade Center ตึกแฝดมันถล่มลงมาได้ยังไง ตามรายงานทางการ
ครับ ตรงนี้สถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ NIST เขาเข้ามาสอบสวนละเอียดเลยนะฮะ เขาพบว่ามันไม่ใช่ปัจจัยเดียว แต่เป็นหลายอย่างประกอบกัน เริ่มจากตัวเครื่องบินที่พุ่งชนเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้โครงสร้างหนักมาก
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือฉนวนกันไฟที่หุ้มโครงเอกแกนกลางไว้มันกระเทาะหลุดออกไปเยอะ พอเจอไฟไหม้จากน้ำมันเครื่องบินเข้าไปอีก เหล็กมันก็เลยร้อนจัดจนอ่อนตัวลง
อือฮึ
สุดท้ายก็รับน้ำหนักชั้นบนๆไม่ไหว แล้วก็เกิดการพังทลายต่อเนื่องกันลงมา หรือที่เรียกว่า progressive collapse ตามแรงโน้มถ่วงครับ
ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลนะคะสำหรับตึกที่โดนชน แต่ว่าตึกเจเว่นหรือ WTC7 เนี่ยสิคะ ไม่ได้โดนเครื่องบินชนตรงๆ ทำไมถึงถล่มลงมาเหมือนกัน อันนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมากเลย
ใช่เลยครับ ประเด็น WTC7 นี่คือจุดที่ฝั่งทฤษฎีทางเลือกเขาให้ความสำคัญมาก แต่ทาง NIST เขาก็มีคำอธิบายนะครับ เขาสรุปว่าสาเหตุหลักมาจากไฟไหม้ล้วนๆเลย คือไฟมันโหมไหม้อยู่หลายชั้น นานเกือบ 7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ครับนานมากทำให้คานเหล็กหลักๆ บางส่วน มันร้อนจัดจนขยายตัว แล้วมันไปดันคานอีกอันหนึ่ง ให้หลุดออกจากจุดเชื่อมต่อ
อ๋อ
พอคานสำคัญหลุดไปตัวหนึ่งโครงสร้างส่วนอื่นๆ ก็เลยรับน้ำหนักต่อไม่ไหว พังต่อเนื่องกันลงมาอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ ที่อาคารสูงระฟ้าแบบนี้ ถล่มลงมาโดยมีไฟไหม้เป็นสาเหตุหลัก ไม่ได้เกิดจากการชนโดยตรง
โห ตึกสูง 47 ชั้น ถล่มเพราะไฟอย่างเดียวไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วที่เพนตากอนกับเที่ยวบิน 93 ล่ะคะ ผลสอบสวนว่ายังไงบ้าง
ที่เพนตากอนรายงานของสมาคมวิศวกรโยธาอเมริกาหรือ ASCE ชี้ว่าโชคดีที่โครงสร้างอาคารตรงนั้นมันแข็งแรงมาก เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบพิเศษ เลยทนแรงปะทะได้ระดับหนึ่ง ลดความเสียหายไปได้เยอะครับ ส่วนเที่ยวบิน 93 ที่ตกในเพนซิลเวเนีย ก็มีการกู้กล่องดำได้ ซึ่งบันทึกเสียงการต่อสู้ของผู้โดยสารที่พยายามจะยึดเครื่องคืนจากผู้ก่อการร้ายไว้ได้ค่อนข้างชัดเจน
โอเคค่ะ นั่นคือภาพรวมจากฝั่งทางการ ทีนี้เราลองมาดูอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าตรงกันข้ามเลยก็ได้ จากเอกสารเดียวกันนี่แหละค่ะ คือมุมของขบวนการแสวงหาความจริง 911 เขาไม่เชื่อเรื่องไฟไหม้เลยใช่ไหมคะ
หลักๆ คือไม่เชื่อครับ เขาบอกว่าไฟไหม้จากน้ำมันเครื่องบินเนี่ย อุณหภูมิมันไม่สูงพอที่จะทำลายโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ของตึก WTC ให้พังแบบนั้นได้
อือฮึ
โดยเฉพาะลักษณะการถล่มที่มันดูเร็วมาก เกือบจะเท่ากับการตกแบบอิสระหรือ free fall แล้วก็ถล่มลงมาตรงๆ ค่อนข้างสมมาตร
ค่ะ
แถมคอนกรีตยังกลายเป็นผงละเอียดอีก พวกเขาเลยมองว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้อง เช่น การใช้วัตถุระเบิด หรือสารอะไรบางอย่างที่วางไว้ล่วงหน้า เพื่อทำลายอาคารแบบควบคุม หรือ control demolition
วางระเบิดเลยเหรอคะ แล้วเขามีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนความคิดนี้คะ
เขาอ้างอิงหลายอย่างครับ เช่นคำให้การของพยานบางคนที่บอกว่าเห็น หรือได้ยินเสียงเหมือนระเบิดก่อนตึกถล่ม หรือบางคนอ้างว่าเห็นโลหะหลอมเหลวไหลออกมาจากซากตึก
โลหะหลอมเหลว
ครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยต้องการอุณหภูมิสูงมากในการหลอมเหลว สูงกว่าไฟไหม้ปกติ ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ และประเด็นที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งเลยคือ การอ้างว่ามีการตรวจพบสารที่เรียกว่านาโนเทอร์ไมต์ nanothermite ในตัวอย่างฝุ่นจากซากตึก WTC
นาโนเทอร์ไมต์มันคืออะไรคะ
มันเป็นสารประกอบประเภทหนึ่งครับ ที่เวลาทำปฏิกิริยาแล้วจะให้ความร้อนสูงมากๆมากๆมากๆมักจะใช้ในทางทหารหรืออุตสาหกรรมเฉพาะทาง ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่ในอาคารสำนักงานทั่วไป นักวิจัยบางกลุ่ม เช่นสตีเวนโจนส์หรือนีลส์แฮริกเนี่ยเขาตีพิมพ์งานวิจัยอ้างว่าเจอสารนี้จริง ๆ
ฟังดูน่าสงสัยมากค่ะ แล้วมีทฤษฎีอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากเรื่องระเบิดตึก
ก็มีครับ อย่างกรณีเพนตากอน บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ขนาดของรูที่ผนังอาคาร กับเศษซากเครื่องบินที่เห็นในภาพแรก ๆ มันดูไม่สอดคล้องกับเครื่องบินโบอิ้ง757 ลำใหญ่ๆเลย
หรอคะ แล้วก็คิดว่าเป็นอะไรแทน
บางทฤษฎีก็ว่าเป็นขีปนาวุธ หรืออาจจะเป็นเครื่องบินลำเล็กกว่านั้น ส่วนเที่ยวบิน 93 ก็มีทฤษฎีว่าจริง ๆ แล้วอาจจะถูกเครื่องบินรบของสหรัฐเอง ยิงตกเพื่อป้องกันไม่ให้ไปถึงเป้าหมายในวอชิงตันดีซีไม่ใช่ตกเพราะผู้โดยสารต่อสู้
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเชื่อว่าเป็นฝีมือคนในหรือรัฐบาลทำเองเนี่ย คำถามคือทำไปทำไม แรงจูงใจมันคืออะไรคะ
ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ฝั่งทฤษฎีสมคบคิดเขาพูดถึงบ่อยมาก คือเรื่องแรงจูงใจ เขามักจะอ้างอิงถึงเอกสารของกลุ่มนักคิดสาย Neo-Conservative ที่ชื่อโครงการเพื่อศตวรรษใหม่อเมริกัน หรือ PNAC
ค่ะ เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ครับ กลุ่มนี้เคยเขียนเอกสารไว้ก่อนเหตุการณ์ 9/11 นะครับ ว่าอเมริกาอาจจะต้องการเหตุการณ์หายนะ และเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาบางอย่าง คล้ายๆกับเพิร์ลฮาร์เบอร์ครั้งใหม่
เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวขึ้น โดยเฉพาะการเข้าไปแทรกแซงทางทหารในภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วก็เป็นการเพิ่มอำนาจของฝ่ายบริหารภายในประเทศด้วย ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห เชื่อมโยงไปไกลถึงนโยบายใหญ่เลยนะคะ แต่แน่นอนว่าฝั่งกระแสหลักหรือทาง NIST เอง เขาก็ต้องมีคำอธิบายมาโต้แย้งข้อกล่าวหาเหล่านี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อย่างเรื่องการถล่มของ WTC-7 ที่บอกว่าเร็วและสมมาตรเหมือนโดนระเบิด ทาง NIST ก็ใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่าการพังทลายจากภายในเพราะไฟไหม้แบบที่เขาอธิบายเนี่ย มันสามารถทำให้เกิดการถล่มในลักษณะนั้นได้จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีระเบิด
แล้วเรื่องคอนกรีตเป็นผงล่ะคะ
อันนั้นก็อธิบายได้ด้วยเรื่องพลังงานจลน์ครับ คือพอชั้นบนๆที่หนักมากๆ มันถล่มลงมากระแทกชั้นล่างด้วยความเร็วสูง พลังงานมหาศาลที่เกิดขึ้นมันก็มากพอที่จะบดขยี้คอนกรีตให้กลายเป็นผงได้
อ๋อค่ะ แล้วประเด็นโลหะหลอมเหลวกับนาโนเทอร์ไมต์ล่ะคะ อันนี้มีคำอธิบายไหมคะ
มีครับ โลหะหลอมเหลวที่เห็นเนี่ยคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุด และสอดคล้องกับหลักฐานอื่นๆ คือ มันเป็นอลูมิเนียมหลอมเหลวจากโครงสร้างของตัวเครื่องบินเอง ซึ่งมันหลอมละลายที่อุณหภูมิต่ำกว่าเหล็กมาก
อ๋อ ไม่ใช่เหล็กหลอมเหลว
ใช่ครับ ส่วนเรื่องนาโนเทอร์ไมต์อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์เยอะมากเหมือนกันครับ ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือของวารสารทางวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นนั้น ซึ่งไม่ใช่mainstream เท่าไหร่ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญบางคนตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้ชิ้นส่วนสีแดงเทาที่เขาอ้างว่าเป็นนาโนเทอร์ไมต์นั่นน่ะ ลักษณะทางเคมีมันอาจจะคล้ายกับสีรองพื้นกันสนิมธรรมดาธรรมดาที่ใช้ในงานก่อสร้างก็ได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ คือยังไม่มีการยืนยันจากห้องปฏิบัติการอิสระอื่น ๆ ที่น่าเชื่อถือ ว่ามันเป็นนาโนเทอร์ไมต์จริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วที่เพนตากอนกับเที่ยวบิน 93 ล่ะคะ มีหลักฐานหักล้างทฤษฎีทางเลือกไหม
ที่เพนตากอนก็มีการเก็บกู้ชิ้นส่วนซากเครื่องบินได้หลายชิ้นนะครับ รวมถึงกล่องดำด้วย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็ยืนยันตรงกันว่าเป็นเครื่องบินโบอิ้ง757 ลำที่ถูกจี้ไปจริง ๆ ส่วนเที่ยวบิน 93 ข้อมูลจากกล่องดำที่บันทึกเสียงการต่อสู้ผู้โดยสารก็ ชัดเจนมากครับ มันขัดแย้งโดยตรงกับทฤษฎีที่ว่าถูกยิงตก
ฟังดูเหมือนว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ จะเทไปทางเรื่องเล่าที่เป็นทางการนะคะ แต่ทำไมผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว เรื่องเล่าทางเลือกหรือที่เราเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย มันถึงยังคงอยู่แล้วก็ยังมีคนเชื่ออยู่ไม่น้อยเลยเหรอคะ
ครับ เอกสารที่เราดูอยู่นี่ก็ชี้ไปหลายปัจจัยเลยครับ ปัจจัยแรกคือเรื่องจิตวิทยาของคนเรา
จิตวิทยา
ใช่ครับ คือมนุษย์เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมองหาคำอธิบายที่มันง่าย ชัดเจน มีเหตุมีผล มีคนผิด มีคนร้าย โดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่มันใหญ่โต ซับซ้อนและน่ากลัวอย่าง9/11 การเชื่อทฤษฎีสมคบคิดบางทีมันอาจจะช่วยให้รู้สึกว่า เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น หรือรู้สึกว่าควบคุมอะไรบางอย่างได้ หรือแม้กระทั่งรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่รู้ความจริงที่คนอื่นไม่รู้
อืม เป็นไปได้ค่ะ
อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตครับผม มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการเผยแพร่ข้อมูลทางเลือก หรือแม้แต่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้กระจายไปได้รวดเร็วและกว้างขวาง อย่างสารคดีชื่อ Loose Change ที่เกี่ยวกับทฤษฎี 911 เนี่ย โอ้โห ดังเป็นพลุแตกในโลกออนไลน์
ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องความไม่ไว้วางใจที่มีต่อสถาบันหลัก ๆ ในสังคมอยู่แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล สื่อกระแสหลัก หรือผู้เชี่ยวชาญ พอมีความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้เปิดรับทฤษฎีที่ท้าทายอำนาจรัฐได้ง่ายขึ้นไปอีก
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วเอกสารฉบับนี้ก็สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากนะคะว่า เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอย่าง 911 เนี่ย มันก่อให้เกิดสิ่งที่เหมือนกับเป็นความจริงสองชุดที่ดำรงอยู่คู่ขนานกันไปเลย
ใช่ครับ ชุดหนึ่งก็คือเรื่องเล่าทางการที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมมารองรับอย่างกว้างขวาง
ค่ะ
กับอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเล่าทางเลือกที่เกิดจากการตีความหลักฐานที่แตกต่างออกไป บวกกับความสงสัยและความไม่ไว้วางใจที่มีต่อข้อมูลจากทางการ
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อเลยนะคะว่า การที่เรื่องเล่าสองชุดที่มันต่างกันสุดขั้วเกี่ยวกับเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย มันอยู่คู่กันได้ยังไงทั้งๆที่ดูเหมือนว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะชี้ไปทางหนึ่งแล้ว
ครับผม มันสะท้อนความท้าทายอะไรในยุคข้อมูลข่าวสารที่เราอยู่หรือเปล่า ที่การสร้างความเข้าใจร่วมกันบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง มันยากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วสังคมเราจะเป็นยังไงต่อไปคะ ถ้าผู้คนจำนวนมาก ต่างก็มีชุดข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เกี่ยวกับโลกใบเดียวกันที่เราอาศัยอยู่ น่าคิดจริง ๆ ค่ะ